สวัสดีปลาลุง เร็ว สบายดีปลาลุง อุ้ยเขินเขิน สัมภาระเต็มกระตา
หลอกข้างนอกหรือทางในวะ เดี๋ยวกูจะเอาขนมออกมาให้มันคำมันยัง ข้างนอกหรือทางใน เออ ดี เอาขนมก่อนสายแดก กูหาขนมจนเมื่อยจะเป็นวิน เห็นผลมาเห็นนะนี่
เขาเสื่องป่ะ
บ่ไอ้สิได้เสื่องเข้าไปในกระต่ายนะกูหาบ่เห็น
ฮะ เอาอีตอกมึงขอมาได้อีตอกเอาไหม
พี่เฮ้ยมึงจำโยนออกไหมพี่ ขนมเอาให้เด็กน้อยก่อนพี่น้อง
ว่ายังก็
โอ้ยพี่น้องก็เห็นนั่นแหละ เขาจะเอามาให้กระแบงต่อ อืมทำบุญเห็นนั่นได้สนะ เด็กหน่อยตาดำๆพ่อกับแม่มันนะกูไม่ได้สงสารดอก อืม เฮ้ยมึงปิดประตูให้กูหน่อย เฮ้ยข้าวต้มพัดนี่ของอัน อันไอ้ด้วงได้มาให้นะ
นี่แหละนะโอน
ของพ่อน้องไข่ดาว
นี่นะโคตรโอน
เอาไปลูก
มานั่งพี่ลูกละ
อย่างนี้อย่างตอดไปไปไป นั่งสถิตอย่างตอดได้
เซอรี่ขึ้นไปเอาอันไม่กวนไม่กวนนะลูก นี่นี่นี่สีดังก่อนนี่
ขึ้นขึ้นป้าเกิดนะลูก ขึ้นนี้แล้ว
อืม
นี่จำไปอืมอย่าติงให้มันถึงเทิงเลยอย่าติงไร
อืม จำไปดู
เอา เอามาพี่เอาพี่
เอามาพี่
มากวดพี่ลูกมากวดทั้งนั้นนะ
เออ
เดี๋ยวเถ่าสิกว่าเดียว
ตี
ห้างก็ออกมาจากวาดพี่น้องเอ้ย
พามาแหวะพอพอก็ได้แนวฝาก เพิ่นเองนะได้ให้ว่าห้องกูนั่นสิพาแหวะอยู่แล้วเนาะ
เอาไปเชอรี่
กูก็เซยอยู่ละ อีแหวะพะบอยเพิ่นว่านางมาในรถนะ เห็นน้ำเป็นแม่อยู่นอนทางนะพาจิงโทน้ำจากลงเล่นเด้เพราะว่า
นี่เขาก็กินอิ่มแล้วเติบอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย
เอ้ย
ข้าวต้มผ้านะกะของอัน พอน้องไข่ดาวเอามาให้ ก็เลยแบ่งกันเห็นได้แหละ
อื มมึงเห็นแล้วทรงผมมันน่ะ
เนาะ อืม แพ้ตัดผมให้นะ
บอกนะแม่ลูก
หืม มองแพ้ตัดผมให้เจ้า ฮะ อีแม่ว่าซั่น งามบ่แบบนี้นะ
อืม
หืม
บอก
งามก็เงยหน้าขึ้นดูฮะ
งาม เงยขึ้นมาลูก อื
อืมงามแฮง
ม
<laughs>
ไก่เต็กติว
เบิดเงินไปสามร้อยบาท
ขาโลละ
ค่าโต บอกหยอกแม่มินี่
อืมส่งที่เฮาซื้อให้หั้นเด้
อืมมึงจำได้นะเฮ้ย
อืม
ผู้ได้ไปกับน้องลิ
อืมใส่ถุงอันนี้นะ
น้องสลิ
สิบ่จำได้แล้วนะกูเป็นคนซื้อ
ลงไปเลย
นี่ไม่ใช่เลยพี่พี่พี่
<coughs> ตามที่เราเว้าแหละพี่น้องเอ้ยพ่อกับแม่มันน่ะบ่เป็นตาสงสารดอก ก็คือที่หลายผู้หลายคนบอกมาว่าโอ๊ยกล้องนะกะ
ก็เลย เอากูก็มาเว้ากับแม่มินี่เห็นเนาะ
ก็ตามที่หลายผู้หลายคนบอกว่าเออ พ่อกับแม่นะครับบ่ปานใดสังเขาสงสารลูกเขาสงสารเด็กน้อยเพราะว่าเพราะว่าคนไทยนะเขาเจ้าสงสารเด็กน้อยแม่น
ก็แม่นนะเขาไปก็ไปย้อนลูกได้ แม่นเด็กน้อยมันไหลเดียงสา
แม่นเฮาเชื่ออยู่ว่า
บ่จักถีบจักแดน
อ่าคนไทยใจดีเนาะเพิ่น สงสารเด็กน้อย
ที่เขาไปก็เออเขาคือฮอดเขาคือเอ็นดูเขาหั่นแหละบ่ได้ไปย้อน
มันใหญ่ขึ้นกว่านี้มันก็โอเคดอก
กูไปลงปีดกล่องตะกี้นี่เฮ้ยกูเปิดละ
อืม
โอ้
<laughs> ปีมึงมายืนตรงปีเฮ้ยมันยังเห็นค่ะ เอ้า ลูกหลาข่อย
ตาอุ่มบ่ลูก ฮะเดนะมันแนมหนาอีกได้ เฮ้ยวะ
เออมันหมากมา
อุ้มอยู่บ่อีเผือกนะ อุ้มอยู่
ไปก็บักเต้มามาเห็นอีเผือกมันเด้สักดินสักงอ
อู้ อุ้ม อยากอุ้มบ่ เออโดยด้วยค่ะ โดย เออจังสันละ โดย
จะน้อยโต๊กยับขึ้นมา
เผือกเอ้ยไปหอมแก้มเตาแน่
อืม
เอาไว้
ได้กินขนมโยซลี่ มันได้กินได้สวะ
กินนะใส่ท่านกินนะใส่ ว่าขนม
นี่ขนมอันนี้นะ
ขนมสื่ออาหารอืมบ่เคยกิน ขนมสื่ออาหารน่ะแต่กินนะ
อืมแม่ประเทศบ่ ก็แม่นขนาดจักมันสิเอายังมาเห็ด
แม่นแล้วนะ
เขามันมีกินสักกะใคร
ได้อีแม่โงนโงนหายโงนบักใหญ่นะเมื่อละใส่ติบไว้เด้อวะ
อืม ถ้ามันมีข้าวกินก็ดีแล้ว
อืม
มึงได้ยังไงอันนั้นนะ
ข้าวต้ม
ขนม
ข้าวต้มตัดข้าวต้ม
เออข้าวต้มตัด
เออ แล้วก็
คุณนึกว่าเครื่องในไก่
มีอีหยังมีหมากไม้ หมากม่วงแผ่น
หมากซีดา
อืมแล้วก็หมากอันยังอีกหมากลำไยหมากเงาะ หมากอันยังหั่นแหละ ห้องเครื่องกูซื้อ ห่อมาห่อข้าวแล้วก็ห่อบ่หมด ปันเขากินน้ำ
กินอยู่นี่สิกินอยู่
แกะกินด้วยแกะด้วยโอ้ยหัวยุ่มๆอยู่นะซู โอ
อ่าสวัสดี้
ย
จับไว้แล้วก็แกะ
แกะมาดูลูกแกะให้น้องกินน้ำ
แกะกินมันดูฮะ บ่แกะเดี๋ยวกูมันเปื้อน
บ่ผู้แกะกับต้มมกนะ
แกะขนมมกเนาะ
อืมไปนะนะปุ่นนะปุ่นนะ
อืมกินโลด
ปุ่นนะ โอ้
แต่ถ้าอยู่ต้นกูก็มีกูหันไปต่อย ไม่จากกินมักซิดานะ กิโลทีบนั่งกัน
อยากอยากกินเลยคิดถีมันก็อีหลี
กิโลทีบมันมากับอีหลีดเด้อ
นี่บ่เดือน
จิงหลีดนะ
สิดาอยู่
ขอหมากซิดาแน
เทียง่
พอเท้าขอหมากซิดาแน่วันนี้นี่คุณหมากซิดาอยู่คุณพวกลายหนึ่ง
มันสิดาอยู่เทียงลุ่มนี่ไกลๆนี่ นี่บ่เดือน
เวลามันมีจำกัดพี่น้อง เปล่ามันส่ง หมกมุ่นกันหลาย
แม่น
โควิดโคดาก
แกให้น้องนำเด้อเด้อ มาเอ็นมามึงดู เพือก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 มาพี่ลูก
เผือกเผือกมาพี่ คานิมินเอิ้นนะ คำเดียว
เออ กูก็ว่าอยู่
อืม ผู้เอิ้นเอิ้นลง
เออ
อีมินนี่เอิ้นนะโอ้ย
แล่นหัวแท้หัวแถด
คำเดียวโอ้
สร้างเป็น
หูตั้งกันโลดได้
กูได้เฮ้ยนะ ใส่ข้าจำแท้
จาก โหลดกับมันขั้นน้อยพูดเลย <laughs> เออ
อ่า เหี้ยงเอ้ยหาต่อตีนเขาเด้อ
เออข่าวพักกินโลดลูกนะ ไอ้เต้า จับเอา
แบบว่าเฮ้ย
เออบ่อยาก
บ่แม่นเลยเขาบ่เคยกิน
อืม
คือเขาบ่เคยกินแหละเขาคือแบบว่า มันเป็นอะไรรสชาติหั้นนะก็เลยบ่เคยกินก็เลยบ่บ่กิน
แม่นอยู่
อืม
ส่งเสื้อนี่ก็โอ้ยขอบใจเอื้อยใหญ่ใจดีทาง ฝรั่งเศสนั่นแหละฝากเงินมาให้ซื้อเขาก็ได้ใส่ตัวนั้นไป
อืม
น้องเดือนนี่ไปประจำอยู่กับแม่ แม่น้ำกับพ่อ
อืมอืม
พ่อดาว
อืม
กับไข่แน่มันได้กินแน่นี่นะ
อืม กินแล้วก็ห่อมาให้น้องนำเด้อลูก
บ่ได้ไปหาพ่อหาแม่บ่มื้อนี้
นี่บ่เฒ่าสิบอกเอา
เดือน หึ
เวลาได้กินหยังนะขอห่อมาให้น้องนำ
คือบ่ได้ไป บ่คือบ่ได้ไป
บ่ได้ไปบ่เดี๋ยวนี้นะ
พ่อแม่บ่ให้ไปบ่หรือแนวใด หึ
อืม
เอ้า ไปบ่ให้มันไป
เป็นหยังลูก อืม
ก็ไปโลดแหละ
ก็ไปโลดสิเป็นหยัง
ไปกับจิ้งหรีดน่ะ
พอได้กินได้อยู
ไปอยู่นำมันพ่อดาว่แม่น้ำพู้
อืม พอได้กินได้อยากหั้นแหละ
อืมแยกกันอยู่เนาะ
เออ
พอบ่หุ่มกันหิว
เออ
มาด่าใครวะ อันนี้แหละหุ่มกันหกคนน่ะหิวนะ
มัสดา อืมแน
เจ้ายังกิ่น
เก็บเอาไหมลูก ดาวลงเก็บให้น้องนะ
<coughs> บังหา เจ้าคือทายาทคนต่อไปคือพ่นนั้น
<laughs> เห็นเด้
ตะขาบใช่
หัวอีกแล้วเถอะ ว่ายุ่มยุ่มได้มันมานะเดี๋ยวคือแต่เก่านะเออ
<laughs> อ่ะกะว่าเอาน้ำนี่แหละนี่
เก่านำ กูถามเพิ่นว่า
โอ้ย
ย่างลัดถงสางน้องแดงบ่แม่นพาน้องสองสางบ่บ่ว่าซั่น
อืมเขาย่างไปหามึงกู
<laughs> ลัดถงโอ๊ย
ไปบอกให้เขาไปนะ ไปบอกให้เขาไป
แม่จะบอกไหม
บ่
ฟังดู
สงสัยแม่มันสิบอกว่าคันสุอยากกินขนมนะเขาไปโหลดของบ้านเฮาเฮ็ด เฮ็ดบุญเด้ เออมื้อนี้น่ะบ่อึดดอกขนมนะพี่น้อง
อันเว้ยเห็นบ่เห็นบ่เขาเขามาเทนี่ก็ว่าสิเอามาให้เขาคิดในใจหั้นนะอุ้ยสิไปฝากบักเตาก่อน
ขนมเทียนกับข้าวต้ม อืม
มาขึ้นมาประเทศนั่งก็หมกอยู่
อืมเมื่อคืนไปนะเขาอยู่ในเฮือนนะ
อืมอันเห็นแต่ลูกอีสานก่อนเอาก่อนเอากูว่าสิเอาก็ไว้ให้คนทุกข์คนยากกินซะว่ะ
<laughs>
ของเขามาเทเป็นสอบนะเฮ้ย
อืม
อืม จักหน่อยเพิ่นสิไปญาดเอาว่าโอ๊ยเพื่อนเจ้ากันขายขนมว่าซั่นก็เลยบ่เอา
ก็ปฏิมองมาแนวนั้น
เออเขาบอกว่าเฮาสิเอามาฝากคนทุกข์ซะ
อืม ว่าสิลงไปตัดผมแต่ผู้บ่ได้ไปเลย สะคอนเมื่อบ้าน
ตกลงเมื่อเลยทีเดียวนี่นะ ฮะ
อืม มาเลย
เพิ่งไปได้สิมานะ ฮะ
จักน้ำมันแล้ว
เอา
แล้วแต่มัน
บ่ใจอย่าขาดพุติ
งั้นมันอดเอามันบ่ได้ถากกูมาได้ปกตินะ บ่ได้ข้ามคืนมันถากมาโลดเดี๋ยวนี้มันใจ แบบว่า
อืม อืม
นางอยากให้แบบ
อืม
ถากหานางก่อนอะนะเป็นห่วงเป็นใยนาง
อืม อืม
กูก็บ่ถากกูก็เซยอยู่
อืม
สามคืนเลยดิ
อืม
เมื่อวานนี้มันก็เอาปลามาส่ง อ้อยอิงอ้อยอิงบ่อยากเมื่อมึงดูมันทำใจมื้อหนึ่งพู้
อืม อืมอืม
มันบ่อยากเมื่อน่ะ
อืมอืมอืม
หากได้ผัด เจ้าผัดอยู่คนละบ้านเนาะ
อืมอืมอืม
กับ นั่นนี่ละขนาดพ่ออีมินก็ยังบ่ได้มา
แม่น
เจ้าไปอยู่คนละบ้านแล้วบัดนี้มันสิยากคนอื่นสิมองเจ้าในใดผัดคนอื่นผัดบ่หายมาผัดตกไปเที่ยวไปเที่ยวมาแบบนี้นะ
อืม อืมก็เลยอืม กักกักกักน้องครับฉันแน่ ลงไปเอาให้น้องนะลูก
เรียบร้อยบ่ต้องเอา
แน่ว้าวว้าวมันตอดเลย แม่นยังเนาะแบบ
ถ่านไฟเก่า
อันนั้นได้
<laughs> มื้อเช้านี่นะ
อืม
ใส่บาตรด้วยกัน
คุณนะโอ้ยบ่ามีเห็นคลิปนะแม่เนาะ สักคัน
มันขาวกว่าหมูเนาะ
จังว่าพ่อแขกว่าลูกลงซะลูกคนข้างบ้าน ซะ
มันแม่นลูกอีแต่งอยู่บ่พี่น้อง
ก็ว่าอยู่เด้อเฮ้ย
หือเดี๋ยวสิไปหาสืบหาความจริงซะก่อน
พ่อ มันเกิดอยู่ไทยบ่แม่นติ บ่สุ แม่นบ่
สิไปหาสืบก่อนพี่น้องว่ามันแม่นลูกอีแต่งอยู่บ่ ผิวพรรณมันคือขาวปกติเออกว่าพวกนี้
อืม เฮ็ดใจแหวะอยู่พ่อกับแม่นั่นแหละให้กว่าไอ้ช่าง
หือ อืม
ว่าสิพามาซื้อน้ำปั่นเข้าไปปิดร้าน ขาเขาของเขาเฮ็ดบุญเนาะ
ออกมาหน้า
อื้อ
สอนกัน <coughs> โอ๊ย แล้วพี่น้องเอ้ย อัน น้องมวย น้องเดือน บ่าวฝั่งซ้าย แม่ต้า
อืม
พอน้องไข่ดาวหาคนผู้เอาขนมมาให้กูดอก
ปาอ้าว
ว่านี่นะ
บ่าวฝั่งซ้าย อืมเอ้อ
อ้าว กูซิมจนว่า จะอิ่ม
ซิมขนม
ของอันนี้ก็บ่ได้เหตุคือกันเนาะ
ลงอุ้มอันนั้นไหม
แต่ว่าโควิดปีนี้นะเกือบปีบ่ได้กิน
แม่นแม่นแม่นบ้านอื่นเขาบ่ได้จัดได้พี่น้องเอ้ย น้อยปังแห่งแล้วแม่มินิก็ว่าบ่ได้จัด แต่บ้านเฮานั่นแหละ
อ่า ปีแล้วนี่บ่ได้เฮ็ดทางอัน บุญห่อข้าวบ่ได้เฮ็ดทางประดับดินนี่เนาะ ในเรือนนี่
เออ
บ่เฮ็ดแล้วอีพ่อเป็นแรงเด้
เออแม่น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 
<coughs> ว่าแล้วก็สิมาเว้าให้ฟังพี่น้องเอ้ย ปีที่แล้วนี่นะ มื้อนี่แหละ มื้อวันศีลดับนี่แหละ
อืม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 
สิบแฮมสิบสี่ค่ำ
อืม
มื้อบุญห่อข้าวประดับดินพอดี
อืมอืม
อีพ่อเลาสั่งเลาลาแล้วเลาสิไปแล้ว
อืม
มื้อนั้นน่ะ
อืมอืมอืม
หนักแรง
เดือนเอ้ยไล่ให้ถามหน่อยลูก
ใส่เครื่องช่วยหายใจก็บ่อยู่
อืมอืม
และหลังจากที่อั่น
ไล่ไปไกล
หลังจากที่อั่นเขาใส่บาตรแล้วเนาะ ทำบุญแล้วเนาะ เขามาจอดรถในร่มม่วงเต็มอยู่
อืมอืม
จนส่ำคนมางานศพ
อืม
ความหลายนะแถวนี้เต็มเบิดร่มม่วง
อืมอืม
เต็ม อยู่ในเรือนก็เต็ม
อืมของว่าเพิ่นสั่งเพิ่นลา
เขาว่าเลาสิตายมื้อนั้น
อืม
เราก็ เราก็มาอุกอยู่พี่น้องเอ้ย มาเว้าความหลังให้ฟัง เราก็มาอุก อุกแล้วแบบว่าย้านเลาตายวันศีลดับ
เพราะว่าคันตายวันชิ้นน่ะสิได้เอาลงโลดแม่นบ่เฮ้ย
คันตายวันศีลดับเดี๋ยวบ่ได้เอาข้ามมื้อ แล้วก็สิเอาลงมื้อนั้น
แม่น
แล้วมันสิบ่ได้ครบได้งานได้อิหยังเลย ยังสิบ่ได้เฮ็ดอิหยังซ้ำ
แม่น
อืม มื้อนั้นก็คันแม่นเป็นวันศีลเราก็บ่ได้ฆ่าสัตว์เนาะ ก็สิบ่มีหยัง
แม่นบ่มีหยังให้พี่น้องเด้
อืม
กินประมาณในงาน
จั่งว่า โอ้ย ทนทุกข์ทรมานเลาก็ดาย จนเดือน เดือน เดือนหนึ่งกับ กับสิบกว่ามื้อจั่งสิฮอดซาวมื้อพู้นแหละ อืม ไผอะนะ บักสินบ่ย่างอยู่นะ
เออชิ้น
จนฮอดวันที่หนึ่ง หนึ่งตุลาพี่น้องเอ้ย สิ้นเดือนนี้แหละ อีพ่อเสียหนึ่งตุลา คนน่ะอลีอลอมื้อนั้นน่ะเขามานะ หลังจากที่เขาใส่บาตรแล้วเนาะ
อืม
ตกกูส่องมาทางนอก
อืมอืมอืม
เต็ม อยู่ ทางในก็นั่งเต็มเรือนเต็มคักเต็มแน่เต็มจนบ่มีอันบ่อนนั้น
อื ม
บ่อนนั้น บ่อนว่าง
อืมอืมอืม
มันผัด มันบ่ได้มีโควิดเนาะ
อืม
ช่วงโควิดซา
คันคันคันคือกูมื้อนี่ห้วย
มาบ่ได้แล้ว
เออ
จั่งว่า ขอให้อยู่ดีมีแรงเด้อพี่น้องเด้อ เบิดซุผู้ซุคน เนาะ อย่ามาเจ็บอย่ามาเป็น
เอ็ดนาที
อย่ามาอิหยังตอนนี้ เพราะว่า
แม่น
หั้นแหละ คันแม่นมีงานเจ็บงานตายมาก็บ่มีไผมา มันบ่แม่นว่าขี้บาปเดะ งานเป็น งานเป็นงานตายว่า เออ บ่มีคนไปหลายว่าคนนั้นบาปว่าซั้น บ่แม่น
บ่แม่นดอกพี่น้องเอ้ย
มันโควิดช่วงนี้นะ
โควิด
เพราะฉะนั้นรักษาเนื้อรักษากาย รักษาเนื้อรักษาตัวให้อยู่ดีมีแรงพี่น้อง อืม ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะ มื้อนี้ก็วันพระไปทำบุญมาแล้วเมื่อกี้นี้
แม่น
เนาะ ไปเจอผัวกับเมียกันนั่งลงโลดสิว่าในได้สนะ
เฮ้ย
นั่งลงโลดก็ยังขอบคุณอยู่
อืม
พอน้องไข่ดาวนะ <laughs> ทูเถื่อ โอ้ยอีเผือกนี่นะนี่มันมาอะไรอุ้มมันมานะเม
โอ้นั่นแม่เต้า โอ้อันนั้นแม่ขนาดนะ
เผือกน้อย
มันอยากมาเลียปากเพื่อตะกี้นี่
อืม
อืมไปตัดช่องนะเสียงเว้ย
เป็นตาซัง มันถือกันกับเด็กน้อย
อืม
มาเป็นมาไฮโซ
อืม
มักอยู่แต่นักกระเบื้อง
ถ้าว่าเขาสิเอาตั้งแต่มันลงไปนำพอดีแท็ก
เออ
เสียมือหนึ่งคืนหนึ่งมาสั่นน้องสลาหาอยู่พอตื่นเช้ามาพอดีแท็กกันขี่รถลงไปประมาณเล่นน้ำหลัง จากมาแต่ทางใด
มาสิมาอยู่น้ำพอบอยแล้วนี่ หืม สิมาอยู่มั้
กูกะกระปาก
เท่าไหร่
สิบสองตัวเก่าอีกเด้
โอเคพี่น้อง จากลากันเพียงสำนี้แหละ
สบายดีเป็นสุขทุกคนนะพี่น้อง บ๊ายบาย โอ้ยอมปูเสย